สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพิชชายี่หวา น้องพิชาจะมาทำงานส่งครูนะคะ ตอนที่น้องพิชานะคะ เรียนออนไลน์ซูมนะคะ
ค่ะ ตอนนี้โควิดใช่ไหมคะ โรงเรียนยังไม่เปิดเนาะ คุณครูก็สอนเป็นซูมนะคะ คุณครูให้ทำอะไรนะ
คุณครูให้
ให้ทำอะไรดูซิแปลงร่างจากเลขหนึ่งถึง
ให้ แปลงร่างตัวเล ข เลขเก้า
อ้าวเดี๋ยวเรามาดู
Oh my god!
ยังไม่รู้เลยว่าจะต้อง
กันนะ ว่าจะเป็นตัวอะไรได้ใช่ไหม พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่างั้นเราไปกันเลย
ไปกันเลย เดี๋ยวเรานะคะจะมาวาดเลขหนึ่งกันนะคะ
เอาเลยเริ่มเลย เขียนไว้ในช่องตรงกลางเลย อ้าว
อืม
เพื่อนๆถ้าทำพร้อมกับพิชาก็ลองดูนะคะ อ้าว และเป็นเส้นตรง ทำอะไรได้อีกนะ โอ้โอ้เห็นแล้ว เห็นแล้ว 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 เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหม แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นอะไร
Tree.
Tree ต้นไม้
Okay.
เห็นไหม เลขหนึ่งสามารถทำเป็นต้นไม้ได้ด้วย ต่อไปเป็นเลขสองเลยดีกว่า เรามาเร่งมือเลย เลขสอง
Very good.
เลขสอง เอาเลยเลขสองดูซิเลขสอง
เลขสองอืม
เลขสองอาราบิกเขียนให้สวยเลยนะ มันมีรูปร่างคล้ายอะไรนะ
อืม ต้องเป็นเป็ด
อ่าเหมือน
แต่น่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อ่า ใช่ โดยทั่วไปแล้วทุกคนจะบอกว่าเลขสอง มันจะเป็นเป็ดนะ แล้วดูซิว่าพิชาเขาจะเป็นตัวอะไร มาแล้ว มาแล้ว อ
ปีกืนิด
ม เอาปีกนิดนึง โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เพื่อนๆดูซิจะเป็นอะไรนะ
ปีกบินตรงนี้หน่อย
อ่า ปีกบินตรงนี้อีกนิดหนึ่ง อ่า เป็นยังไงคะ
ตา ปากก่อน
เอาว่าปากมาอีกนิดหนึ่ง
ตา
อ้าว สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเป็ดนี่แหละ <laughs> อ้าว เป็ดมันต้องอยู่ในไหนคะ ลอยอยู่ในน้ำใช่ไหม เติมน้ำให้เป็ดหน่อยดีกว่า เติมคลื่นน้ำให้เป็ดนิดนึง
โอเค
อ่า เป็ดจะได้เล่นน้ำนะ
อืม
เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมแป๊บเดียวเอง พี่ชามาได้เลขสาม เลขสองแล้ว ดูกันนะว่าพี่ชาเขาจะทำเป็นเลขสามเนี่ย ทำเป็นตัวอะไรนะคะ
เริ่มว่าเราเราวาดเลขสามแล้ว
อ่า เราวาดเลขสามแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ขึ้นโครงเลขสามขึ้นมาแล้วนะคะ
ให้ทายเร็วว่ามันจะเป็นอะไร
เอาแล้ว อ้าว มีแล้ว อืม
ก้อนเมฆหรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ทายว่ามันจะเป็นอะไร
หืม
ดู
อ้าว โอเค อันนี้เริ่มเห็นแล้วว่ามันต้องเป็นอะไรเนี่ย
มีดินนิดนึง
อ๋อมีดินนิดนึง
ปุ๋ยด้วย
มีปุ๋ยด้วย
แล้วก็ ราก
อือหือ วาดลงไปจนถึงรากข้างล่างเลยเหรอ ให้เห็นชัดเลยใช่ไหมคะว่ามันเป็นอะไรคะ ต้นไม้ที่ออกดอกแล้ว
<laughs>
ไหนดอกไม้ต้องมีอะไรอีก
ดอกไม้ต้องมีก้านด้วย
อ๋อ มีก้านมีใบด้วย นานเห็นไหมคะ
อีกข้าง
เลขสามเราก็สามารถแปลงร่างไปเป็นดอกไม้ได้ด้วย
หนูจะเอาเลขสี่แล้วนะ
ตอนนี้นะเลขสี่มาแล้วมาแล้วเลขสี่
เพิ่งได้แค่นิดเดียวเองนะคะ
เอาเลยเอาเลยดูซิเลขสี่จะเป็นอะไรนะ
มา
ลองดูซิลองดูซิ เลขสี่อ่ะ ต่อเป็นข้างล่าง ว้าว เพื่อนๆรู้หรือยัง
รู้ยังรู้ยัง
อ่า รู้แล้วค่ะ มันคือว่าวนี่เอง
กันด้วยเพราะว่าจะให้มันสวยงาม
อ๋อเติมพู่ให้มันสวยงามใช่ไหม
หลายๆมุมเลย
อ่า นี่แหละ เรายังไม่มีโอกาสไปเล่นว่าวกันเลยเนาะ เดี๋ยวไว้หน้าหนาวนี่ก่อนนะ
โอเค
ว่าวนี่ไง
นี
เลขสี่เป็นว่าวแล้ว
่ <laughs> ตอนนี้กำลังสนุกเลยเรามาต่อห้าหกกันดีกว่า
ไปกันเลย ลองดูซิ ลองดูซิ ของพิชชาจะเป็นอะไรนะ อ้าว ต่อลงไปตรงนี้ก็รู้แล้วล่ะสิ
แล้ว
อ่า มันคือแอปเปิลแน่นอน เติมใบให้เขาสวยงาม นี่ แอปเปิลนี่เอง อ่า
นี่
ต่อไปนะคะ ไม่หยุดแล้ว ไม่หยุดแล้วเราต่อกันไปเลย
ไม่หยุดแล้ว หกเลยหกเล
เราหกเลย หกเลย
ย อ่ะ
หกเลยคิดว่ามันเป็นอะไรนะ
คิดว่าจะเป็นอะไร ขีดตรงนี้
ขีดตรงนี้ ทำยังไงนะ มันต้องเท่าๆกันด้วยนะ
อุ้ย
ฮะ มาเลย
รู้สึกว่าห่างกันเกิน
อืม ไม่เป็นไร
เติมสายเข้าไปนี่
นี่ไง เลขหก
ทุกคนไม่รู้เลย
อ่า เลขหกเนี่ย คิดว่าทุกคนน่าจะเหมือนกันไหมนะ
ทุกคนคะเหลืออีกแค่สามตัวเอง เราว่า
เหลืออะไรนะ เจ็ดแปดเก้าใช่ไหม
เจ็ดแปดเก้าแต่ว่าตั้งแต่ที่หนูทำไปอ่ะหนูยังไม่ได้ใช้ยางลบเลยนะ
มา เหรอ โอ้โห เก่งที่สุดเลย งั้นเรามาต่อกันเลยดีกว่า สามตัวที่เหลือ
เจ็ด
เริ่มกันเลย
จะเป็นอะไรดีนะ
เอาละเลข อ่า เลขเจ็ดลองมาดูซิ
อ๋อคิดออกแล้ว
เอาเลย คิดออกก็ลงมือเลย เอาละสิ เอาละสิ โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย เพื่อนๆลองดูสิ
ว่าจะเป็นอะไร
จะเป็นอะไรนะ กลายเป็นตารางวาดไปวาดมา
ทุกคนว่าจะเป็นอะไร
ทุกคนว่าจะเป็นอะไรนะ ดูสิ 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 ฮะ เหมือนในนี้เลยอ่ะ เหมือนตะ อ้าว มาแล้ว ของกินที่เด็กๆชอบนี่นะ
ตอนแรกย่าคิดว่าจะเป็นอะไรคะ
ใช่ ที่แรกนะ เราก็คิดว่าพิชาน่าจะวาดเป็นแก้วน้ำ สรุปแล้วมันกลายเป็นไอศครีมโคนนี่เอง ว้าว โอ้โห มีท็อปปิ้งด้วย โอ้โห เยี่ยมไปเลย
ทุกคนว่าน่ากินไหมคะ
เลขเจ็ดของพี่วิชาใช่ไหมคะ
ใช่
พี่วิชาประดิษฐ์เลขเจ็ดมาเป็น
เป็นไอติม
อ่า งั้นเราไปต่อที่เลขแปดกันดีกว่า ไป ไปกันเลยนะ
เลขแปด
อ่า เลขแปดนะคะ
คิดสิคิดสิ
อืมคิดคิด
ว่าจะเป็นอะไรดีนะ
อ่า เพื่อนๆทุก
อ๋อคิดออกแล้
อะไรดีนะ
ว
เขียนลงไปเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆทายนะ ว่าจะเป็นอะไร เพื่อนๆก็ทำตามไปเลยนะเพื่อนๆทำตามไปเลยนะ
ทุกคนว่าจะเป็นอะ
ถึงเลขแปดกันหรือยัง
ทุกคนว่าจะเป็นอะไรคะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะ ว่าความคิดของเพื่อนๆเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
มาแล้ว มาแล้ว
จิ๊บ
ข้างบนใส่หมวก
จิ๊บ
ข้างตัวต่อไปก็ใส่เป็นอะไรนะคะ เป็นหน้าเป็นตา แล้วเป็นยังไง แค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมเพื่อนๆ
เพราะว่า
สโนว์แมนนี่เอง
เวลาหน้าหนาวเขาชอบมีกัน
ใช่ไหมเวลาหน้าหนาวคริสต์มาสเขาจะทำไงคะ
ใช่ เขาจะตกแต่งให้เป็นสโนว์แมน
อ่า เขาจะทำสโนว์แมนกันนะ
แต่ว่าช่วงนี้ประเทศไทยอ่ะไม่ค่อยมี
อ่า ของเราไม่มี เราจะมีแต่ทางที่ประเทศที่เขามีอากาศหนาวเติมเติมเติม
ไปเลขเก้า
เติมแขนให้เขาหรือยัง เอา
<laughs>
สโนว์แมนแขนด้วนซะแล้ว เอาใส่ก่อนเลย เอากิ่งไม้มาเสียบ
จิบ
อ้าว
จิบ
อีกหนึ่งข้าง เสียบเข้าไป เห็นไหม อ่า
<laughs>
ตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่า ตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่า
คือเลขเก้า
อ้าว มาดูซิเลขเก้าจะเป็นอะไรนะ เขียนให้สวยเลยนะเลขเก้า โอเค สวยงามมาก ทำยังไงคะอ๋อ
แค่นี้ทุกคนรู้หรือยัง
ต่อเข้าไป เอ๊ะ หนอนหรือเปล่านะ โอ๊ย มีผ่าตรงนี้ด้วย อืม ตัวนี้ โอ๊ย มีจุดๆด้วยเหรอ เอ๊ะ แมลงสาบหรือเปล่านะ เฮ้ย เถอะโอ้โอ้มีหน้ามีตาด้วย อะมีขา มีขา
ขาแบบนี้ว่าจะเป็นอะไร
มีขา
ขาแบบนี้ว่าจะเป็นอะไรคะ
อืมขาแบบนี้จะเป็นอะไรดีนะ
อ่ะให้คิดก่อน
อ่าต้องมีหนวดด้วยไหมต้องมีหนวดด้วยไหม ต้องมีหนวดสักนิดหนึ่งดีกว่าถึงจะสมบูรณ์ แมลงอะไรเนี่ยก็ยังเดาไม่ออกจะว่าผึ้งก็ไม่ใช่ จะว่าแมลงสาบก็ไม่ใช่ เติมหนวดข้างบนด้วยอ่า อันนี้นะคะจะว่าผึ้งก็ไม่ใช่นะคะ พิชาเฉลยว่ามันคือแมลงเต่าทอง
มาแรงเต่าทองค่ะ
เดี๋ยวขอเวลาพิชาไปเติมสีสันให้กับผลงานก่อนนะ ตอนนี้นะคะพิชาก็ลงสีแล้วนะคะเพื่อนๆ ต้นไม้ก่อนเลยเราเอาเบอร์หนึ่งเลยนะเราทำตามลำดับเลยดีกว่านะคะเพราะว่าสีมันจะได้ไม่เลอะเทอะกันนะคะ
ทำตามลำดับให้ถูก
อ่า
แต่ว่าหนูอันดับแรกหนูต้องตัดกรอบก่อน
พิชาตั้งใจมากเลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นงานที่ต้องส่งคุณครูจริงๆนะคะอ่าเราไม่ได้ทำเล่นๆนะ
<laughs> ไม่ใช่แกล้งเล่นนะคะ
อ่า เป็นผลงานที่เมื่อไหร่เปิด เรียนตามปกติแล้วจะต้องส่งให้คุณครูด้วย เลขหนึ่งเป็นต้นไม้นะคะ สีสันสวยงาม ตั้งใจเรียนกันนะคะ เพราะออนไลน์เนี่ยเราไม่ได้เจอคุณครูในห้องเรียนเนาะ
นี่เสร็จแล้ว สวยไหมคะ
อ่าต่อไปพิชาเขาก็จะระบายเลขสองนะ เลขสองก็เป็นตัวเป็ด
เลขสองอยู่ตรงนี้
อ่า ตัวเป็ดเราก็เอาสีตามความเป็นจริงดีกว่าเนาะ
ค่ะเพราะว่าง่ายมาก
ใส่สีเหลืองลงไปเลย อ่า ใส่สีเหลืองลงไปเลยดีกว่า เพื่อนๆนะ
ระบายไม่ต้องรีบนะคะ
อ่าไม่ต้องรีบให้มันอยู่ในเส้นนะคะ ระบายให้มันอยู่ในกรอบนะคะให้มันอยู่ในกรอบ
อยู่ในเส้นให้มันสวย ให้มันเรียบร้อย
อ่า เพราะว่าเราโตแล้วนะ ตอนนี้พี่พิชาเขาก็อยู่ปหนึ่งแล้ว
ต้องระบายให้เหมือนจริงแต่ถ้าเป็นอนุบาลสองอนุบาลสามเนี่ย
อ่าต้องระบายให้มันเหมือนจริง อ่า
แบบระบายแบบสมมุติได้ ใช่ไหมคะยาละ
ใช่ อันนั้นเขาเรียกว่าตามจินตนาการไง แต่ตอนนี้เราโตแล้วนะ อ่า ตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะทำปีกให้สวยงามนะ ดูสิ อ่า นี่ โอ้โห สวยจริงๆเลย นะคะ การเรียนเลขคณิตก็ไม่จำเป็นต้องเลขอย่างเดียวนะ สามารถเอาศิลปะมาผสมผสานกันได้ด้วยเลย เห็นไหมคะ สนุกไหมคะ พิชาสนุกไหม
สนุกค่ะ
เห็นไหมวิชาเลขเราก็ทำให้สนุกได้นะ
นี่
เป็นไง โห ปากเป็ดแล้ว ปากเป็ดแล้ว เป็นสีส้มสวยๆนะ
สีฟ้าจ้า
อ่า คลื่นน้ำ โอ้ย เป็ดลอยเล่นน้ำ อือหือ เป็นยังไงคะ อ๋อโห สวยงามเลยนะคะเนี่ย
ตอนนี้หนูกำลังหัด
เห็นไหม เลขหนึ่งเลขสองเสร็จไปแล้ว
หัด ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้กำลังหัดไม่ให้ขยับกระดาษ
อ๋อเราต้องเวลาระบายสีอ่ะ เราอย่าหมุนไปหมุนมานะคะ บอกเพื่อนๆด้วยนะ อย่าหมุนไปซ้ายไปขวาตีลังกาอะไรอย่างงี้ไม่ได้นะ หัดตั้งไว้ให้ตรงนะคะ แล้วก็ใช้มือหมุนเอานะ
รู้สึกว่าสีเหลืองยังไม่ดี
ใช้มือหมุนเอาตามโค้งหรือเส้นตรง ต้องพยายามนะคะ
ว่าเราอะทาเล็บให้ลูกค้าเนี่ยไม่ใช่อุ๊ยขอโทษนะคะคุณลูกค้าอุ๊ยขอ
อ่าขอบคุณลูกค้าค่ะ ไม่ถนัดค่ะบิดมือนี้นะคะอ่า
มันไม่ถนัดนะคะ
เห็นไหม ไม่ได้นะคะ
ลูกค้าจะเจ็บมือเอา
อ่า ลูกค้าจะเจ็บมือเอานะคะ แล้วลูกค้าก็จะไม่มาร้านเรานะคะ
ดอกไม้จะเอาเป็นสีชมพู
เอาเลย เลขสามกันเลยดีกว่า
เลขสามทุกคน
อือหือ เลขสามดอกไม้
อ่าให้ทายว่าเลขสามอยู่ตรงไหนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก
พี่พิชาก็เลือกเป็นสีชมพูนะคะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกเดี๋ยวเราเดี๋ยว
ระบายไปเลย อ่าเกือบแล้ว
เดี๋ยวตัด
เกือบแล้ว เกือบจะหมุนกระดาษอีกแล้ว เอาเลย คุณครูมองอยู่นะคะ
มี
คุณครูมองอยู่นะคะ
มีอาจารย์สอนด้วย
อ่า
อาจารย์จะคอยดูหนูดูแล
อ่า เอาเลยค่ะ
เวลาระบายสีอะไรอาจารย์ก็จะมาดูทุกที
เอาเลยค่ะ เริ่มเลยนะคะ
อาจารย์อุดอุด
อ่า อาจารย์อุดอุดเหรอคะ อ่า ดอกไม้เราก็มีเป็นเส้นโค้งใช่ไหมคะ อ่า พิชาเขาก็ใช้วิธี ขีดเส้นไปตามกรอบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยระบายเนาะ เพื่อป้องกันอะไรนะ ไม่ให้มันออกนอกเส้นใช่ไหม
ต่อไปก็ปุ๊บ
อ่า
เสร็จแล้ว สวยไหมคะ เลขสี
ตอนนี้เป็นเลขสี่กันแล้วนะ ดูซิ ดูซิ
สีต่อไป
อ่า
เอาเป็นสีอะไรดีจ๊ะ
ผู้ยังไม่เสร็จใช่ไหม
เอาเป็นสีชมพูออกเข้มๆนิดนึง
ตอนนี้ยังอยู่ที่หมายเลขสี่นะคะ กำลัง ประดิษฐ์ให้ว่าวเนี้ยสวยงามที่สุด
สีต่อไปโอเคสีโปรดไม่ต้องอ่านก็ได้ สีโปรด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 เอาเยอะๆเลยดีกว่า
เป็นยังไง เป็นยังไง สนุกไหม
เสร็จแล้ว
ต่อไปเลย ต่อไปเลย
ต่อไป ต่อไป
ไม่รอช้า อ่าเก่งมากค่ะ
วิชาวาดรูป
งั้นเราจะเรียนสนุกนะเนี่ยเราต้องมีผสมผสานกันนะคะ
ต่อไป
จะได้ไม่เบื่อเนาะเด็ก
ขอเขียวเข้มก็เลยกันนะคะ
ๆอ่าเอาเลยค่ะทำใบไปเลย
อันนี้จะเป็นเขียว สีมิ้นท์
ทำใบไปเลยค่ะ
หนูกดแรงมากเลย เจือบเพราะว่าเพื่อให้มันมองเห็นชัดนะคะ
ค่ะอ่าเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว แว่นตาจะเอาเป็นสีดำ
ต่อไปเป็นแว่นตาดีกว่าโอ้เป็นแว่นดำเลยเหรอ
แว่นตากันแดด
อ๋อ เป็นแว่นตากันแดดได้ได้
เมื่อกี้สีน้ำตาลอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยไม่ใช่ดำดำดำ ดำดำดำ
เอาคลื่นน้
ระบายอ่ะระวาดเนี่ยวาดได้แต่ว่าระบายเนี่ยมันจะระบายนานแต่ว่าหนูชอบเวลาระบายสีนะคะ
ำปกติใช่ไหมคะพิชาเขาก็จะชอบระบายสีพวกตุ๊กตานะ
เสร็จแล้ว สวยไหมคะ
อ่าต่อไปเลยต่อไปเลย
สีส้มโทนอ่อนๆนิดนึงแต่ถ้าระบายกดก็จะเข้มนะคะ รสส้ม
อ๋อจะเลยไปที่ไอศครีมแล้วเหรออ่ารสส้มรสส้ม
อันนี้ระบายไม่ได้ออกแรงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อ่า อ่าลูกแรกเป็นรสส้มก่อนใช่ไหมคะ
ลูกที่สองเดี๋ยวทุกคนจะต้องรอดู
อ่า เดี๋ยวลูกที่สองต้องรอดูใช่ไหมว่ามันจะเป็น สีอะไรนะ อ่ารสแรกทำไปเป็นรสส้มแล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอก เอา
อ่าลูกที่สองจะเป็นรสอะไรดี
เดี๋ยว ไม่อยากให้ทุกคนเห็นนะทำไงดี
แอบแอบแอบ เลือกมาเลยไอศครีมมีหลายรสมากเลยใช่ไหมคะ
มีเยอะแยะเลย
เอาเลยเลือกมาเลย
เออองุ่นก็มี
สตรอเบอรี่องุ่นช็อกโกแลต
ย่ารู้ใจหนูจริงๆเลย
อ่า มะนาว ตกลงเป็นอะไรคะ ช็อกโกแลตนั่นเอง
ของโปรดเหมือนกัน
อ่านี่ก็ของโปรดเหมือนกันนะคะรสช็อกโกแลต
รสโปรด รสโปรด
อ่าลูกที่สองมาแล้ว
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอ่ะ
ลูกที่สองมาแล้ว
ลูกที่
ค่ะ อ้าว ช็อกโกแลตมาแล้ว ต่อไปเป็นอะไร
โค
เติมโคนให้เขาหน่อย
น โคนทุกคนรู้
โคนมันก็จะทุกคนรู้สีโคน อ่า
ต่อไปนะคะเราระบายโคน
ท็อปปิ้งมาโรยๆไปที่ตัวไอศครีมเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นเกล็ดเกล็ด อ๋อ
จะเอาแต่ละแบบนะคะ
อ่าอ่าได้ค่ะ อันนี้สมจริงมากนะคะ เวลาไปที่ร้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ เอาท็อปปิ้งมาโรยโรยให้มันติดที่ช็อกโกแลตที่เนื้อไอศครีม
หนูว่าจะเอาอันนี้เป็นรสส้มอุ้ยไม่เอาดีกว่าเพราะมันทำไปแล้ว เราจะเอาช็อก
อืม เราให้เวลากับไอศครีมเยอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไอศครีมเป็นของโปรดของเด็กๆนะคะ
เราจะต้องลงเพิ่มนิดนึง
ก็เลยจะพิถีพิถันนิดนึงกับการระบายไอศครีมนะคะ
ก็
อ่าเสร็จหรือยังเนี่ย
ขอเป็น
เสร็จหรือยังเนี่ยโอ้โห
ยังยังยัง
ยังอีก
ขอเอาเป็น
อืม
มัดเมโลหัวใจนิดนึง ติ๊กตักติ๊กตักโอเคมัดเมโลหัวใจ
เป็นยังไงคะ อ้าว
เสร็จแล้ว
น่าจะสำเร็จแล้ว
โอ้ระบายไอติมนี่เหนื่อยจริงๆเลยนะคะ
อ่า
ไม่จังเลยอะขอไปร่วมเต้นกับพี่ชาด้วยนะคะ
อ๋อได้ได้ได้
Okay. Oh my god!
อ้าว ไปทำต่อเลย ไประบายสีต่อกันดีกว่า
เหนื่อย
มา หลังจากขยับเนื้อขยับตัวแล้ว คลายเมื่อยขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
มา เหนื่อยมากอีก อ่า เรามาต่อกันอีกสองตัวดีกว่า
ต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะคะสีขาวทุกสีจะไม่เหมือนกัน
อ่า เรามาเริ่มตัวที่เท่าไหร่คะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ตัวที่
ตัวที่เลขแปด
แปด
อุ้ย
โอ้ หลังจากออกกำลังกายมา อืม จะไหวไหมคะ
น่าจะไหวอยู่
อ่าน่าจะไหวอยู่ต่อเลยต้องสู้
ต้องสู้ งานของตัวเองนั่นแหละ
อ่า ต้องเสร็จ ตัวที่แปด
จะเสร็จแล้ว
สีสันสดใสหน่อยนะ เพราะอยู่บนหิมะสีขาว เราต้องทำ snowman ให้มัน
หนูจะเอามันสีแบบนี้
อ๋อ ให้เขาเด่นเลย หมวกเขาต้องสีสดใสนะ
สีสดใสน้ำเงินกับเหลือง
อ้าว ใส่ไม้ก่อน เขาหาไม้มาทำเป็นแขนใช่ไหมคะ จิ้ม
คนอังกฤษจะทำแบบนี้
อ่า เสร็จแล้ว ตัวที่แปดเสร็จ ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วตัวที่
เก้า
เก้า
ครับ
แมลงเต่าทอง
แมลงเต่าทอง เพราะว่าแมลงเต่าทองน่าจะแบบง่ายๆ
อ๋อ แมลงเต่าทองง่ายๆใช่ไหมคะ มีแต่ตัว มีหัว มีแขน มีขา
เสร็จแล้
แล้วก็มีหนวด
ว
โชว์ผลงานเต็มๆเลย อ่า เป็นยังไงคะ เลขหนึ่งต้นไม้
เลขหนึ่งต้นไม้ เลขสอง
เลขสอง
เป็ด เลขสาม เออกระถางต้นไม้หรือดอกกระถางต้นไม้
ดอกไม้อยู่ในกระถาง เลขสี่
เลขสี่
เป็นว่าว
เป็นว่าว
เลขห้า
เลขห้า เป็นไอศครีม
อ่ะ เลขห้าอยู่ไหนคะ เลขห้า
เลขห้าเป็นแอปเปิ้ล
อ้าวเลขหก
เลขหก เป็นแว่นตาเลขเจ็ดตอนแรกเรานึกว่าเป็น
คิดว่าเป็นแก้วน้ำ
คิดว่าเป็นแก้วน้ำแต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นไอศครีม
กลายเป็นไอศครีมอันนี้สุดยอดมากเลย
อันนี้สุดยอดมากเลยนะคะเป็นเอ่อ snowman
snowman ตัวสุดท้าย
แมลงเต่าทองทองเต่าทองเย้
เย สำเร็จแล้ว